หญิง
อ้าวเหรอ
เออมันเป็นกล้องวิดีโอหญิงไปเลยเอ้ยนายหญิงทำให้มัน match กันดิ
ซ้อมก่อน
แล้วคือเป็นอย่างนี้เหมือนซาร่าของแล้วรู้สึกไงบ้างแต่ละคน
ก่อนเลยฮะเอาก่อนเลย
อ้าว
ได้ผมก่อนก็ได้
อ่ะน้องมาก่อนน้องมาก่อน
โอเค
ก็รู้สึกดีใจครับที่ แบบมันมีพิธีเปิดมันเหมือนเป็นแบบว่า เหมือนให้เรารู้แล้วอะว่ามันใกล้จะเริ่มต้นแบบจริงๆจังๆแล้วก็ดีใจมากวันนี้ที่ทุกคนมาโอ้โหแสดงความยินดีเยอะมากครับดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆครับ
เออ เออ เอออ่ะพี่วีบ้างพี่วีบ้าง
อ่ะได้ ก็ดีใจเช่นกันครับบอกว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่ได้บวงสรวงครั้งยิ่งใหญ่ขนาดนี้แบบแม้ที่ผ่านๆมาก็ไม่เคยบวงสรวงมาก่อนก็ถ่ายเลยอะไรเงี้ยก็ครั้งแรกก็รู้สึกว่าเอามันยิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นเกียรติมากพอสมควรนะมีหลายๆคนมาร่วมงานความยินดีอะไรแบบนี้ด้วยก็นั่นแหละมันรู้สึกถึงพลังครับผม
อืม เออ
ดีใจครับ
อ่ะพร้อมพร้อม
ครับก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าการบวงสรวงเนี่ยก็เป็นสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งว่าซีรีส์เรากำลังจะมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนได้มาพบปะกันเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็เตรียมตัวที่จะเตรียมดูซีรีส์เราเหมือนกัน
เอออะไรหลายคนเขาค่อนข้างที่จะคาดหวังกับเวอร์ชันยาวของกลรักรุ่นพี่เออส่วนตัวเรา อยากมีอะไรอยากจะบอกไหมคะว่าแบบเออมันจะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะได้ก็ส่วน
อ่ะ
อะไรมาอย่างนี้เลย
ต้องอ่านได้
อ่ะไล่
ไม่รู้
เลย
แล้ว
ว่าใครจะเริ่ม
เออเออ
ส่วนตัวผมรู้สึกว่าตั้งแต่อ่านบทอ่ะ มันรู้สึกว่ามันดีอ่านบทก็สนุกแล้วแต่ว่ามันด้วยความที่เราเป็นนักแสดงเรื่องนี้ไงมันจะดู
อ่า อ่า
bias
อ่า
ไปหน่อยก็เลยแบบว่าไม่กล้ามั่นใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันจะมีแบบจิตใจที่เข้าข้างฝั่งตัวเองไหมก็อยากให้ทุกคนรอดูไปด้วยกันดีกว่าแบบตัดสินไปด้วยกันว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า เออ
แต่ผมคิดว่าคาดว่าดีมาก
เอออ่ะในมุมของพร้อมเวลาที่เห็นเขาในแสดงอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกไงมันดีกว่าเดิมไหม
ผมรู้สึกว่าดีดีกว่าเดิมมากๆเลยครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเรามีเวลาเตรียมตัวมากกว่าเดิม แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันพร้อมแล้วก็ลงตัวมากกว่านั้น แต่ว่าก็นั่นแหละอย่างที่พี่หยิ่นบอกนะครับ อยากให้ทุกคนรอดูซะมากกว่าพวกผมแบบไม่กล้าตัดสิน
อ่ะพอเป็นภาคยาวแล้วตัวของ น้องมาร์คเองก็ต้องมีความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนาะเออยังไงคะเรา แบ่ง time zone กันยังไงบ้าง
ประจำโซนอะ
มันคู่วันที่อะไรเงี้ย
เน้นนำโซนเลยอะ
แล้วก็มีแบ่ง3คนแล้วเช้าเย็น
เหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้
อะไรครับเนี่ย
เช้าเที่ยงเย็นเลย
ยอะไรยังไง
ไม่ก็ต้องบอกว่าด้วยความเป็นซีรีส์เต็มเนี่ยเราได้รับหน้าที่ในการเข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับซีรีส์มากขึ้น ตอนนี้เราได้อิสระในการทำได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องตัวบท เรื่องตัว character เรื่องตัวอะไรมากขึ้นแล้วก็เรื่องต้องบอกว่าเยอะกว่าภาคซีรีส์กุดอยู่แล้วครับเรื่องความสัมพันธ์เรื่องที่มาที่ไปเรื่องอะไรเนี่ยเราก็มาทำการบ้านกันมาเวิร์กช็อปกัน
อืม อ่าซีรีส์
แล้วก็เรื่องราวต้องเยอะเยอะกว่าซีรีส์กุดแน่นอนอยู่แล้วอะครับ
หรือแม้กระทั่งนี่ไงตาสัญลักษณ์เขาก็เป็นคน
ใช่
เฮ้ย
ออกแบบ
ใช่
ขึ้นมาเอง
นี่อวยเขาเหรอนี่เธออวยเขาอยู่เหรอ
เขาเป็นคนออกแบบมานะ
ไม่ก็เหมือนว่ามีการเข้าไปส่วนร่วมของการเป็นซีรีส์ไงใช่
อ่าอ่า อ่า อ๋อ
ก็เลยแบบ
ผมติดขัดอะไรเนี่ย
เอออ่ะคุณวอคุณออกแบบตาโลโก้มหาลัยเหรอคะ
ใช่พยายามทำเพราะว่ามันอยู่มอขอนแก่นไงผมก็เลยดูมองว่าเอ้ย
อ่า
โลโก้เก่ามันไม่ได้ยังไม่ได้สื่อถึง
อืมอืมอืม
มอขอนแก่นเท่าไหร่ผมก็เลยแบบขอเปลี่ยนออกแบบโลโก้เงก็บอกพี่ฤทธิ์ว่าผมขอออกแบบเองดีกว่า
มันมีความหมายอย่างไรตรงนั้น
คือด้วยความเป็นสัญลักษณ์คือตรง ขอนแก่นเนี่ยมันเป็นพระธาตุสามแก่นนะครับ แล้วก็เฮ้ยเราจะทำยังไงเราจะเอามาใส่ทั้งดุ้นเลยไม่ได้
จะเอามาทั้งดุนก็ไม่ได้
มันไม่ได้มัน
ผมก็เลยจะ
มันก็ต้อง
มันก๊อปเกินไป
ทำให้มันเป็นแบบว่ามีกลิ่นอายอะไรนิดนึง แล้วก็ความเป็นวิศวะอะไรเงี้ยผมก็เลยเอามาใส่ให้มันเป็นโลโก้
อ่าอ่ะคุณพอ
ให้มันดูมีเอกลักษณ์
คุณมีส่วนร่วมอะไรบ้างเขาทำโลโก้คุณทำอะไร
เขาทำโลโก้แล้วเขาทำอะไร
พูดได้พูดได้ปะ
เฮ้ย
พูดได้หรือเปล่า
อ้าวผมก็ไม่รู้คุณจะพูด
เฮ้ยมีเหรอมีเหรอ
เอาเป็นว่าผมมีส่วนร่วมเหมือนกันแต่ยังไม่สามารถพูดได้ในตอนนี้ครับ
อะไร
หรอเออฉันรู้แล้วว่าเป็นเพลงแหละใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย
ก็
มันไม่เหลืออะไรแล้วพอ
เฮ้ยคุณขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเหรอมันโป๊เหรออ่ะ
ไม่กล้องมันกล้องไม่พร้อม
มันโปะ
อ๋อ
<laughs> ทีมกล้อง
อ๋อกล้องเป็นพร้อมเป็นคนถ่ายเหรอ
ใช่
ใช่ผมเป็นคนถ่ายทุกอย่างเลย
เฮ้ย
พูดได้แล้วพูดได้แล้ว
พูดได้แล้วใช่ไหมโอเคครับก็
เออพูดไปเถอะ
ผมนะครับเป็นมีส่วนร่วมนะครับในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยนะครับก็รอติดตามกันด้วยนะครับ
อ่ะคุณหยิ่นล่ะครับคุณมีส่วน
ส่วนร่วมอะไรคะน้องหยิ่น
ผมมีส่วนร่วมในการ
ให้กำลังใจ
ทำอะไร
ไปแสดงซีรีส์เรื่องนี้
อ๋อ
ก็เพียงเท่านั้น
เออเพราะถ้าไม่มีมันก็ไม่รอดเนาะตรงนี้อ่ะฝากหน่อยในเรื่องนี้ที่คนรอคอยเขาแบบทำไมเขาต้องเปิดมาดูซิเออ
ก็ที่แน่ๆผมว่าทุกคนมันเป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้นมาจริงๆอะไรนะจากว่า นักแสดงก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบลายเดิมเนาะแบบเป็นคนเดิมๆแล้วทุกคนก็คือเขาเรียกว่าไงสนิทกันมากขึ้นตลอดเวลาแบบแก๊งเพื่อนจริงๆอะไรครับก็นั่นแหละอยากให้ดูความสัมพันธ์ที่มันสนุกแบบว่าทุกคนสนิทกันจริงๆแบบไม่ใช่แค่แบบผ่านกล้องหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะดีมากๆนะก็อยากให้คอยติดตามนะครับผม
ครับผม
ต้องทางไหนคะต้องทางไหน
VTV ครับผม
เอออ่ะคุณบอกคุณเมื่อกี้คุณจะพูดอะไรคะ
อ้าว
เมื่อกี้เหมือนคุณกำลัง
นิดนึง
แล้วโดนขัด
อ๋อผม มีอะไรติดฟันผมก็เลย ไม่ใช่
<laughs> รู้ได้ไงเนี่ย
ก็ ผมเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ใครหลายคนรอคอย แล้วก็ตัวนักแสดงเองก็รอคอยครับ
อืม
ก็ลองจากอวตารก็กลรักรุ่นพี่
เฮ้ย
<laughs>
เกมแรงนะ
ที่รอนาน
เกมแรงมากเลยนะ
ที่รอนาน
เรื่องถึง
ผม
ที่รอ
ความนาน
เข้าใจ feel
นาน
ไม่ได้หมายถึงรายได้
อ๋อ
แฟนคลับอวตารเลย
อ๋อ
ต้องรอมาก็ อยากให้ทุกคนได้ดูมันใกล้เข้ามาแล้วครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการที่ได้ดูพวกเราแสดงได้ดูนักแสดงทุกคนแสดงแล้วขอให้สนุกไปกับมันครับ
อ่า
คาดหวังแค่นี้ครับ
ครับก็ของผมก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับทั้งแฟนคลับของเราแล้วก็ที่ไม่ใช่แฟนคลับหรือใครเปิดได้ผ่านมาเจอนะครับก็อยากให้ไปดูเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยคนที่แบบไม่เคยดูก็เข้าใจได้เหมือนกันนะครับก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับที่ VTV ครับ
โอเค
โอเค
เลิ
insert นะคะมองเลยค่ะลูก
ศ insert เป็นไหม
search เรื่องอะไร
insert
แบบ
นั่นมัน
search เรื่อง
หยิบใส่อ่ะ
research
อ๋อ
หยิ่นวอร์ต้องรอก่อนนะ
ไล่จากทางนู้นเลยมองทางนู้นเลยลูก
เธอทำได้มันมีชีวิตชีวาหน่อยดีมันเป็นกล้องวิดีโอหญิง
ไป
อ้าวเหรอ
เออมันเป็นกล้องวิดีโอหญิงไปเลยเอ้ยนายหญิงทำให้มัน match กันดิ
สองก่อน